Are you ready?
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บยินดีต้อนรับสู่
RoboCafe ครับ
โอ้โหพี่เอกมาไม่เลิกครับมาไม่เลิกครับ
อะไร เหลืองเหลือง เหลืองเหลืองเต็มโต๊ะเลยครับ
ด็อก Doctor Yellow มาไม่เลิกครับ
ครับ <laughs> อะไรวะทำโทษครับ
แสดงว่า อ่า
มันมันก็สนุกสนานนะครับอันนี้คือชุด
อันนี้คือที่เรารีวิวไปคือ Doctor Yellow ภาคสอง
รีวิวไปเมื่อคราวที่แล้ว ภาคสอง
อ่า
นี่คือ Doctor Yellow อัปเกรด
ภาคสองเหมือนกัน
ภาคสองเหมือนกัน ที่เหมือนหุ่น
อ๋อ
เหมือนหุ่นกระบวนการ
อ่า
ที่เขาอัปเกรด แล้วก็ตัวนี้
มันก็คือเนี่ย
ก็เป็นอัปเกรด
มันคือ ตัวเดียวกัน
ลักษณะเหมือนกันตัวเดียวกัน
อ่าซึ่งปกติ
อ่าแต่ตัวนี้อัปเกรดละ
มันก็จะมีพ่วงกลางไว้เก็บอาวุธ ใช่ไหมแต่สองตัวนี้คือตัวหลักที่แปลงเป็นหุ่น
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อันนี้ตัวอัปเกรดก็มาเป็นห้าขบวนเลยนั้นสองขบวนนี้ผมถอยหลังมาก่อน
ห้าห้าขบวนใช่ เก็บไปก่อน อ่า
ห้าขบวนนี้
อ่า ครับ อ่ะ เราเอาเก็บไว้ไว้ก่อนเลย
วางแอบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
อ่า ครับ แล้วก็ตัวนี้ทั้งห้าขบวนนี้ครับ
มันมา
มันจะมากับปืน ซึ่งมันไม่ได้ built-in อยู่ข้างใน
อ่า เป็นปืนใหญ่
เป็นปืนใหญ่ แล้วก็เป็น
หมวก
หมวกใหญ่
อ่า
หมวกใหญ่
อันนี้วางแยกไว้ก่อน
อ่ะอันนี้ยังไม่ใช้งาน
อ่าพี่เอก
วางแยกไปก่อน ต
ป้ายยาเลยครับเริ่มเลยครับพี่เอก
ัวนี้ก็ Doctor Yellow
<laughs> พี่เอกป้ายยาเลยครับ
ครับ เหมือนเดิม
<laughs>
เราก็มองมันอย่างนี้ หนึ่งสอง
ครับ
สาม สี่ ห้า
อ่า
อ่า แล้วก็จับที่กระบวนกลาง
อ่า
ปีฟง
อ่าเรา เราแกะทุกทุกลำออกมาก่อนแล้วกันเนาะ
จะ อ่า เราแยกทุกลำออกมาก่อนก็ได้ครับ
อืม อ่า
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 อ่า อันนี้เป็น หนึ่งเรียกเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ได้
อ่ะแต่เหมือนคู่นี้มันเป็นคู่กันประมาณนี้เนาะเอออย่างนี้อ่า
จะได้ง่ายๆมันเป็นคู่กันประมาณอย่างนี้ใช่ครับใช่อ่า เราดูตรงนี้
อ่า
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลำกลาง
อันนี้คือลำกลาง
ก็หลักคือลำตัว
อ่า
อ่าไม่ยากครับ
วิธีวิธีเล่นคือ
วิธีเล่นก็คือดึง
ดึงออกมาโอ
ดึงออกมาเลย
้
แล้วก็พับพับมันขึ้นไป ตัวนี้กดลงมา
อ่าฮะ
อย่างนี้ ดึงออกมานะ เมื่อกี้แยกส่วนนี้ออกมาให้ได้
อ่า
แล้วก็พับขึ้นมานะครับ
อืม
อ่า แล้วก็วางไว้
วางไว้
วางไว้
โอ้
อ่า นี่พี่พงษ์ทางทางนี้
นี่คือ อ่าอันนี้
อ่าตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็ไม่ยาก เรา
อันนี้น่าจะเป็นเท้าป่ะ
อ่า เราดึงออกมา
ดึงมา
อ่า ป๊อก
อ่า
แล้วเราก็ เราก็ตรงนี้ที่เป็นส้นเท้า
ครับ
อ่าตรงนี้ครับ
อ่า
อ่าเราดึงส้นเท้าออกมา
ดึงออกมา
อ่า แล้วก็ ดึงเท้านี่ออกมา
ดึงเท้าออกมา
อ่า
อ่า
ครับแล้วเราก็ เอาตรงนี้ ให้มันเป็นเท้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เกี่ยวฮะ
อ่าเราเราเด็ดเด็ด
อ๋อ
พลิกขึ้นมาเลยฮะ เราพลิกขึ้นมาตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้นะ
อ่าทำเป็นอย่างนี้เลยครับอ่า
โอ้แข็งนะพี่เอก
แข็งเหรอฮะ
ไม่กล้าไม่ใช่อะไร
ได้ไหมฮะ ได้ครับ
อ่า
อ่ามาปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็หมุนตรงนี้
อืม
ครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ กางตรงนี้ออกมา ที่หัวเข่า จะมีจุด จุดให้ดึง
อ๋อ ตรงนี้จะมีเงี่ยงให้ดึง
เห็นไหมฮะ มีเงี้ยงให้ดึง
ก็พับขึ้นไปเป็นสนับแข้ง
ครับ พับขึ้นไปเป็นสนามเข่าใช่ใช่อ่าแล้วเราก็
อ่า อ่าสนับเข่า
ทำให้มัน เฉียงเฉียงนิดนึง
อ่า อ่ามันก็จะเป็นซ้ายกับขวาเนาะ
มันก็จะมี ตัวผู้ตัวเมีย
อ่า
อ่า
ประกบกัน
ประกบกันเป๊ะเป๊ะ
อ๋อเป็นขาเลย
เป็นเท้าเลยเห็นไหมฮะ
อ่า
อ่าแล้วเราก็แกนเนี่ยครับเหมือนกันเหมือนเดิมแกนกลางอ่ะ
อันนี้ก็คือ แกนกลาง ลงสวมตัว
ลงสวมตัว
อ๋อก็เสียบเข้าไปเลย
เสียบไปเลย
อ่า
อ่าใช่ครับ แล้วตรงนี้
แล้วไงต่อ
ที่บอกว่าเป็นเป็น
มันมันคนละส่วนกันเนาะ
เป็นคนละส่วนกัน
อ่า
ทำได้เลยอ่า
นี่เหรอ อ๋อ
ใช่อ่าเนี่ยครับตรงนี้จะเป็นแขน
อ่านี่นี่นี่ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับเราดึงออกมาก่อน
อ๋อผมเห็นหมัดอ๋อ
อ่าดึงอ่าใช่ครับแล้วก็เอาหมัดมันออกมา
อ่า เอาหมัดออก
อ่า แล้วก็กลางหัวไหล่อ่าเห็นไหมครับมันจะเลื่อนมันจะเลื่อนนิดนึง
อ่าเฮ้ยอ๋อ
มันจะเลื่อนนิดนึงมีกลไกให้เลื่อนนิดนึง
แล้ว
ใช่แล้วเราก็อันนี้แขนซ้ายแขนขวา
อืม
เราก็ติดลงไปบนนี้ อ๋อ
อ๋อมันมีกิฟให้ติดแต่ว่าต้อง
มันจะมีกิฟให้ติด เราต้องใส่อย่างนี้ครับอย่างนี้
อ่าแล้วก็คือมันจะมีเขี้ยวให้ให้ยึดใช่ไหมพี่
แล้วก็หมุน อ่า ใช่ครับมีเขี้ยวให้ยึด
เราต้องใส่เข้าไป
ใช่ครับ
แล้วก็หมุน
อ่า แล้วก็เหลือหัว
อ๋อ
ขบวนสองข้อสองอัน
สองอัน ทำอะไรไง
อ่าอันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ มันจะมีเหมือนกัน
อืม
กดที่ตรงนี้
กด
ไม่กดที่ตรงนี้ครับ
กดตรงนี้เออ
อ๋อ ภาคสองหัวจะเด้ง
เออ
ภาคสองหัวจะดีด
นี่
นี่ มีลูกเล่น
นี่ของก็ตัวไม่อัปเกรดนี่ นี่อ่า
สนุกสนุกไหนตรงนั้นถูกใช่ตัวนี้เราก็เอาล้อมันออกมาเดี๋ยวตัวนี้ไม่ต้องก็ได้อ่ะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วเราก็ใส่ลงไปแล้วก็ติดที่จอยมันมันจะมีจอย จอยทางด้านนี้
อ๋ออ๋อจอยฝั่งใต้ล้อ
ติดขึ้นมา ใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้วเราก็เอาไปใส่ไว้ตรงกลาง
อ๋อลงสวมหัวเลย
ลงสวมหัวเลยอ๋อทันโทษ มันจะไม่เอาเอาเอว
ต้องเอาล้ออ๋อต้องเอาแกนเอวมา
เอาแกนเอวออกมา
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนทุกตัว
อ่าแล้วก็
มันก็จะมีแกนเอวตัวนี้จะมีเดือย
อ๋อมันมีแกนอยู่ข้างใน
ใช่ครับแล้วก็ติดลงไปเลย
กึก
กึ๊ก
อ๋อ
อ่า
เสร็จละ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จครับ
ก็คือ
เราอย่าลืมอันนี้
อันนี้
อันนี้ อันนี้
อืม
หมวกหมวกใหญ่
หมวกหมวกใหญ่
อ่าตรงนี้จะมีโหมดโหมดค้นหาอยู่
อ๋อ
มันสามารถสลับกันได้อ่ามันสามารถเปิดได้
เปิดเปิดแว่น
เปิดเป็นเหมือนแว่นตาครับ
อ๋อ
อ่านี่นะครับ
ประมาณนั้น
แล้วเราก็ใส่ลงไป
อ่าฮะ
พี่ฟงเปิดหน่อย
ลง สวมหัว
เหมือนใส่หน้ากาก
จริงๆมันไม่ได้ลงสวมหัวเนาะมันแค่ใส่หน้ากากเข้าไป
มันหนีบเข้าไปมันหนีบเข้าไปตรงนี้ครับ
อ่า อ่า
ตรงที่ตา
เสร็จแล้วก็
ไม่ต้องกลางไม่ต้องกลาง
ยังไม่ต้องกลางนะ
อ่าไม่ต้องกลางครับอย่างนี้จบละแล้วเขาก็จะมีอาวุธ
จบละ อันนี้คืออาวุธ
อาวุธเขาก็จะพิเศษแล้วแต่โหมดโหมดเป็นดาบก็มี
อ๋อ
อ่ะโหมดเป็นดาบก็จะใช้อย่างนี้
อ๋อ
อืมเนี่ยครับตรงนี้แยกมันได้
อ๋อนี่ทุกอันก็เป็นดาบ
เป็นดาบเป็นดาบได้ถ้าเกิดเปิดทุกโหมดเนี่ยก็จะกลายเป็น เป็นปีกให้เขาก็ได้
อ่าเออดูเท่นะ
แล้วแต่ แล้วแต่จะคิดแล้วแต่เราจะใส่
อืมแล้วเราไปใส่ตรงไหนอ่ะพี่
ที่มือครับ
ก็คือให้มือจับเลย
ที่หมัด ให้มือจับเลย อ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นโหมดที่เป็นปืนที่เขาใช้บ่อยๆในเรื่อง
นี่เราใส่ผิดด้านป่ะพี่
ผิดไหม เราทำได้ ได้ไหมครับ
หมัดมันสลับข้างกันป่ะพี่
อ๋อมาสลับข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับพี่อย่างนี้นะครับต้องอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ
อ่า อ่ะ อืม
อืม
ตอนนี้เขาต้องเขาต้องให้ใส่อย่างนี้จะไปใส่อย่างนี้เลยไม่ได้นะครับ
อืม
อืม
อ่าอันนี้ถูกละ ก็ถือ
อืม
ถืออย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
ดาวกระจายอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้โอ้ อ๋อไปไหนแล้วอึ๊บอ่ะ ผมทำเป็นหมดปืนบ้างข้างนี้
อืม โอ้
อ่ะ
อ่าฮะ
อ่ะฮะ อ่ะแล้วก็จัดให้เขาดีๆหน่อย
อันนี้ก็คือโหมด
ตัวนี้ก็คือโหมด
หุ่น
โหมดหุ่น
ถ้าเทียบกับตัวนี้ก็จริงๆสูงขึ้นมาเยอะเลยนะ
สูงขึ้นมาเยอะใช่ครับ
อืม
ใช่
ก็เป็นเหมือนไอ้ Doctor Yellow อัปเกรด
อ่า อัปเกรด
อ่าแล้วมันมีลูกเล่นอะไรอีกพี่พี่
อ่า มีลูกเล่นอะไรอีก เนื่องจากไอ้ภาคสองอะครับ
อืม
ภาคสองที่มันเป็นหลายๆตัวเนี่ยครับ
อืม
มันสามารถเอาตัวเนี้ย
ที่เป็นสีอื่น
ที่เป็นสีอื่นหรือจะเป็นสีนี้ก็ได้
แต่ลูกเล่นแปลง
ลูกเล่นแปลง
มารวมได้เหรอพี่
มารวมได้
อันนี้รวมได้ป่ะพี่
รวมได้ครับ
รวมแล้วเป็นยังไงพี่
รวมแล้วเดี๋ยวจะรวมให้ดู
อ่า
นี่นะครับเราถอดปลดอาวุธมันออกมาก่อน
ครับ
ปลดอาวุธมันออกมาก่อนนะครับ
อ่ะเอาแขนหลุดเลย
อ่ะ แขนหลุดอ่ะไม่เป็นไร
อ่า
อ่ะไม่เป็นไรครับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราก็เอาถอดตัวนี้ออกมาออกมา
ถอด อ่าถอดออกไปเลยนะ
อ่าถอดออกมาเลยครับ
อ่า
มันจะเป็นส่วนอวัยวะส่วนอื่น
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ถอดมา
อ่า อันนี้ไม่ได้ใช้ละ
ใช่ฮะ
ใช้ด้วย
ใช้หมดเลย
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 เฮ้ยจริงอะ
เฮ้ยจริงครับ
เอาแล้ว
ใช้หมดเลย
เอาละ
เอาละ
ป้ายป้ายขั้นแรงละ
เริ่มเข้าทางละ
เริ่มฉีดเข้าเส้นละ
เริ่มเข้าทางแล้วครับ
เริ่มฉีดเข้าเส้นละ
เริ่มเข้าทางแล้วอ่ะ
อ่าไงต่อ
ผมจะรบกวน ตัวอ่าฝั่งนู้น
เอาตัวนี้นะ
อ่าเราแปลงเป็นหุ่นเลยแปลงเป็นหุ่นเลยเราจะได้
คือแปลงเป็นหุ่นเลยป่ะพี่อ่า แปลงเป็นหุ่นเลยนะ
เราจะได้เห็น
อันนี้คือแปลงเป็นหุ่น
นี่คือแปลงเป็นหุ่นครับเดี๋ยวจะ
หมดหุ่นเลยป่ะพี่
หมดหุ่นเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้ดูว่า เป็นยังไง
หมายถึงว่าเทียบกันแล้วสัดส่วนต่างกันยังไง
อ่าเทียบได้อ่าเนี่ยครับ
อ่าเนี่ย นี่พอ
เทียบก่อนเทียบก่อน
หมายถึงว่าถ้ารวมเป็นหุ่นก็
อ่ารวมเป็นหุ่นแล้วก็
ก่อนที่ไอตัวนี้จะ
แล้วก็ประกบร่างอ่า
อัปเกรดมา
ใช่ครับ
คือมันตัวแค่นี้
มันตัวแค่นี้ใช่ครับ
แต่ว่าพอหลังจากมันอัปเกรดเป็นห้าขบวน
ครับ ครับ
ตัวมันใหญ่แบบเมื่อกี้
ใหญ่แบบนี้ใช่ครับ
อ่า แล้วอันนี้มันเข้าไปรวมกับตัวนี้ได้อ่ารวมยังไงพี่ผมรวมไม่เป็น
เอาตัวนี้ เข้าไปอยู่ในนี้ได้ครับ ครับผม อ่ะได้
ป้ายหน่อยป้ายหน่อย
ป้ายหน่อย
ป้ายหน่อย
<laughs> อ่ะ
ป้ายเบาๆนะ
โอเค
<laughs> ป้ายเยอะเดี๋ยวเบรกไม่อยู่
<laughs> อ่ะ ตัวนี้ เราต้องเราต้องเอาอย่างนี้เอา
อ่า แยกส่วน
แยกส่วน
อ่า
ครึ่งท่อน ภาคสองเนี่ย
เอาท่อนนี้
จะเป็นใช่ครับเอาท่อนนี้ออกมาใช่ครับ
ออกมา อ่า อันนี้ก็วางไว้
อันนี้ก็วางไว้
อ่า
อ่า เอาไว้อย่างนี้นะครับแยกอีก
แยกอีก แยกอีก
อ่าแยกอีกอ่าช้าๆนะครับอันนี้
อ่าแยกอีก ครับ
ปึ๊บอย่างนี้นะครับ เรา เราทำมันลงขึ้นมา
เอาลง
เอาลง
อ่า
อ่ะแล้วก็ สลับ
สลับข้าง
สลับข้าง ซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายแล้วนะครับ
อ่าฮะ อ่า
อ่ามาที่ตัวนี้
ครับ
มาที่ตัวนี้นะครับ
อ๋อถอดขา
เราก็ ใช่เราเรา
ถอดได้
ถอดได้
อ่า
นี่นะครับ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเราก็ทำตัวนี้ ทำท่าให้มันคุกเข่าไปเลย
อ๋อทำเหมือนมันพับพับขามัน
พับอ่าพับหัวเหมือนเล่นโยคะ
พับขาไป
ใช่ เหมือนเล่นโยคะไปเลย
อ่า อ่าฮะ
อ่ะ แล้วเราจัดตรงนี้ให้เรียบร้อยก็ได้ไม่เป็นไร
อ่า
อ่ะเราจัดตรงนี้ก็ได้ อ่ะ
จัดให้มันสวยงามไปเลย
จัดให้มันสวยงามเฉยๆ
ก็คือเก็บให้สวยงามไปเหมือนเป็นรถโบกี้อ่ะ
ก็คือ ใช่ครับเก็บเหมือนกับ ใช่ครับ
อ่า
อ่าแล้วก็เก็บเข้าไป
อ่า
โป๊ะปึ๊บเป็นอย่างนี้
อ่า
อ่าอย่างนี้นึกออกไหมครับตรงนี้เป็นเอวเดิม
นึกออก อ่าอ่า
นี่เป็นคุกเข่า
อ่าอ่า
คุกเข่าเป็นอย่างนี้ไปเลย
อ๋อแล้วตรงหัวเข่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเดือยที่มาเสียบตรงนี้ได้
มันจะเป็นเดือย ใช่ครับ
อ๋อ
ผมทำให้ดูก่อนช้าๆนะ
อ่า อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่ฟงข้างนู้นนะ
ได้ครับ
เนี่ยครับมันเข้าไปอย่างนี้นะครับ
อ่าอ่า อ๋อ
อ่าพี่ฟงครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือเข้าไป
ใช่ครับ
อืม
อืม
อ๋อนี่ก็กลายเป็น
กลายเป็นท่อนล่างช่วงล่าง
ท่อนล่างที่ดูบึกบึนขึ้น
อ่า ที่ดูบึกบึนขึ้นใช่ครับตรงนี้เราจะจัดยังไงก็ได้ให้มันสวยๆให้มันหลบๆอะครับ
หนาขึ้น อ่า อ่า
อย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้ก็ได้
อ่าอ่าใช่ครับ
หรือว่าจะ
ครับ
เฮ้ยอ้าว
ได้ไหม
ของพี่เอกหลุดอ่ะพี่เอกประกอบไม่แน่นอ่ะโอ้
เสียละ เสียละเสียละ
อ่า
อ่ะ นี่ประกบไปเหมือนเดิม
อันนี้คือ ก็คือไม่ได้ทำอะไรใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม
ไม่ได้ทำอะไรใส่เข้าไปจอยนี่จะเป็นจอยของของตัวตัวรถไฟเหลืองละ
อ่า
ไม่ใช่จอยเดิมจอยเดิมมันจะอยู่ในนี้
อ๋อ
โอเค แล้วมามาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ปิดลงไป ทำให้เป็นอยู่ในโหมดโหมดของหุ่นรถไฟ อย่างนี้นะครับ
จับไว้ให้ก่อนอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ มีน้ำหนักถ่วง
เอานี้คือเอารถไฟ
เอารถไฟทั้งขบวนเลย
อ่าเสียบเข้าไปเลยไม่ต้องแปลงอะไรเลย
แล้วก็ใส่เหมือนเดิม ไม่ต้องแปลงอะไร
เสียบเข้าไปเลย
เสียบเข้าไปเลย
อ่าฮะ
อ่าใช่ครับอันนี้ไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้อ่าครับแล้วก็เอาอันนี้
ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้เราปรับขึ้น
ทั้งสองข้างเลยไหม
ทั้งสองข้างเลยอ่ะ ทำให้เป็นอย่างนี้ก็ได้ อ่าดึงออกมาก็ได้ครับ ดึงออกมาก็ได้แล้วก็เอาตัวนี้ครับ
อ๋อ
เอาตรงนี้ขึ้นมา ที่สเอลใช่ใช่มันจะมีเอวอยู่เห็นไหม อีกด้านหนึ่งฮะอ่า
อ๋อ
แล้วก็มีตรงนี้ สลัก มีสลักอยู่
อืม
เอาล้อหลบเข้าไปข้างในก่อนครับ เราล้อหลบเข้าไปข้างในก่อนครับแล้วก็ใส่เข้ามา
หมายถึงล้อนี้หลบเข้าไปเหรอ
ใช่ครับหลบหลบหลบเข้าไปในนี้หลังนี้อ่าแต่พี่ต้องกางอันนี้มาอ่า ใช่ครับนี่ครับ
อ๋อ อ่าเอ๊ะ อืม
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหมฮะ
ครับ
อ่าแล้วเราก็เห็นเดือยอันนี้
อ่าก็เหมือนกัน
เราก็ต้องใส่อย่างนี้อีก ไม่รู้เขาจะทำให้ยากทำไมนะ
อืม
อ่า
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 คราวนี้งอแขนได้ละ
ตอนนี้งอแขนได้แล้วนิดนึง
เมื่อกี้งอไม่ได้
ใช่ครับ นี่ หมวก หมวกเดิมจากเดิมที่เป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
เขาเดียวเราก็แยก
อ๋อแล้วก็เสียบเข้าไป
เป็นสองเขา แล้วเราก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมอันนี้คือหัวใหม่ละ
อ๋อ
อ่า
อ่า
Doctor Yellow ตรงนี้ผมชอบโหมดที่กลาง
นี่ double yellow Doctor double yellow เลย
double Doctor Yellow นี่ครับ
เยล
อันนี้เราก็กางได้ละ
อ่า
ใครที่ชอบแบบไหน
ผมก็ใส่ตรงนี้เลยปีกแสงเลยอ่า
ก็ใส่เลย อ่า พี่ฟงรู้
ปีกแส่ง
นี ปีกแสงอย่างนี้ครับ
เออ
เท่ไหมฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออโห
อ่า ใช่ครับ
ก็นี้คือ ภาคสอง
ภาคสอง
ความสนุกของภาคสองก็คือ
อ่าหุ่นตัวใหญ่
รวมกับตัว Doctor Yellow
ตัว Doctor Yellow
ตัวอัปเกรด
ครับแล้วก็
คราวนี้ถ้ามันมีสีอื่นก็มาเล่นได้
ตัวแกนข้างใน
ผมเชื่อว่าพี่เอกมีหลายสีอะ
<laughs> ในเรื่องมีตั้งเก้าตัว
พี่ พี่เอกไม่จบอยู่แค่สีเหลืองหรอก
ไม่
<laughs> สารภาพมาพี่เอกมีสีอะไรบ้าง
ตอนแรกผมก็ ไม่ชอบ
ภาคสองไม่ชอบชอบภาคแซด
ไม่ใช่ไม่ชอบหมดเลย
เออจำได้ตอนรีวิวโอ้ย
ธรรมดา
มันไม่ใช่ทางของผม
ไม่ใช่ทาง <laughs> มันไม่ใช่ทาง
มันไม่ใช่ทาง
มันไม่ใช่ทางแล้วตอนนั้นแปลงกันเป็น
มันไม่ใช่ มันก็แค่ขำขันสนุก
ครึ่งชั่วโมง
นั่งแปลงกันทั้งวันทั้งคืนเออเหนื่อยมาก
ไอ้ตัวสีดำ อ่าตัวสีดำอุตส่าห์ไปทำเป็นการบ้านด้วย
เออ
มันไม่ใช่ทางมันไม่ใช่ทางสักปั๊บเออเริ่มมาทีละตัวสองตัวสามตัว
ไม่ใช่ทางไม่ใช่ อ่าอ่าอ่า มาภาคแซดก่อน
มาพักแซดก่อน
อ๋อ
พักแซดเอ๊ะ แล้วเราค่อย YouTube
เอ๊ะมันมีภาคแซดมันมีภาคอื่นด้วยเหรอ
เอ๊ะทำไมมันมี ใช่
ทำไมมันแปลงไม่เหมือนกันอ๋ออ่าอ่า
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอเราก็ค่อยๆศึกษา มาทีละตัวสองตัวสามตัว
อ่าฮะ
ก็จนได้แบบ <laughs> แต่ยังไม่จบนะครับอันนี้คือ
อืม ยังไม่จบอีกเหรอพี่เอก
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังป้ายไม่พออีกเหรอ
<laughs> เดี๋ยวต้องต้องคอยติดตามดูว่าจะเป็นยังไงต่ออ่า
อ่ามันมีหลายหลายซีรีส์ตำนานนี้อีกยาวตำนาน
มันมีหลาย
shinkalion
shinkalion เห็นไม่มีอะไรอย่างนี้นะโอ้โห
อ่า ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ครับ
แค่รถไฟแปลงร่างก็ซ้ำๆ
อ่า
เอ๊ะแต่ทำไมมันขายดิบขายดีที่ญี่ปุ่นนะ
ขายดิบ ใช่ครับ
อ่านี่แหละคือสาเหตุ
นี่แหละครับภาคสอง
โอเค อ่าฮะ
ภาคสอง
ก็ยังไง ติดตามกันครับว่า shinkalion ตัวต่อไปของพี่เอกคืออะไร
จะ
ยังไง อย่าลืมฝากกดไลค์
ไม่ใช่ทาง
กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่ช่อง
ครับ robocafe คร
โอเคัครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
เออ